มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นัท อติรุจเผยนิสัยที่แท้จริงของวิกกี้ เวลาที่อยู่กับเวียร์ค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ได้โพสต์ รูปภาพเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชาย ลงในอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยนะคะ และหลังจากที่คุณแม่นะคะ เผยโฉมหน้าหวานใจคนใหม่ของลูกชายไปแล้ว ก็มีชาวเน็ตได้มาเปิดโปรไฟล์ของแฟนสาวคนนี้ของเวียร์ศุกลวัฒน์ในช่องทาง ติ๊กต็อก บอกว่าโปรไฟล์แฟนสาวคนนี้เลิศไม่ธรรมดามากๆค่ะ บอกว่าตัวจริงสวยน่ารักมากๆ โปรไฟล์เลิศมากคนนี้ เป็นผู้บริหารที่มีธุรกิจส่วนตัว สวยแล้วก็รวยมากระดับพันล้าน อดีตแอร์ จบโทจากนอกได้เกียรตินิยม เก่งหลายภาษา พร้อมทั้งบอกว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้มีชาวโซเชียลส่วนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแววว่าข่าวดีนั้นจะเกิดขึ้นกลางเดือนหน้า โดยจะจัดงานอย่างเป็นส่วนตัว เชิญแต่ครอบครัวแล้วก็คนสนิทเท่านั้น ซึ่งจะเป็นความจริงไหมคงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ล่าสุดนักแสดงหนุ่มนัท อติรุจในฐานะรุ่นน้องคนสนิทของพระเอกเวียร์ศุกลวัฒน์เผยผ่านสื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ปฏิเสธว่าซุปตามาดเข้ม เตรียมที่จะเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการ ที่ชื่อวิกกี้กลางเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ว่าอยากจะให้เจ้าตัวออกมาพูดเองจะดีกว่า เชื่อว่าไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังอยู่แล้ว นัทยังบอกด้วยว่าในสายตาคู่นี้น่ารักมาก ชมวิกกี้ว่านิสัยดีเรียนเก่ง พูดได้หลายภาษาแล้วก็ยังออกปากเวียร์คลั่งรัก แถมคุณแม่ของเวียร์ก็ไฟเขียว ซึ่งทริปนี้ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวของเวียร์ก็เห็นในรูปนั้น ยังได้เห็นโมเมนต์วิกกี้ดูแลคุณแม่ดีสุดๆ ย้ำชัดถ้าพี่ชายจะมีข่าวดีจริง ก็ดีใจด้วยมากๆ เพราะถึงวัยที่เหมาะสมที่จะมีครอบครัวแล้ว นัท อติรุจเผยนิสัยแท้จริงของวิกกี้เวลาที่อยู่กับเวียร์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ